สวัสดีครับ 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ จังเห็นกวางมายามมั่งพี่น้อง เขาขึ้นเล้าจังมายามพี่น้องเทื่อเดียว สวัสดีเพื่อนๆ มิตรสหายสายนักล่าทุกๆ ท่านครับผม กับผมพรานใหญ่ พรานวิน และก็พรานโอ ทีมงานหัวถนนฮันเตอร์ครับผม ห่างหายกันไปพอสมควร เพราะว่าต่างคนก็ต่างติดภารกิจ มื้อนี้มีโอกาสดีครับผม สบโอกาสว่างพอกัน เลยมาจัดทริปจักหน่อยพี่น้อง มาหาใส่เบ็ดครับ ช่วงนี้น้ำขึ้นครับพี่น้อง น้ำท่วมท่งท่วมท่า พรานวินกับพรานโอไปไต่เขียดมาเมื่อคืนนี่ได้พอสมควร ก็เลยมาลองใส่เบ็ดลองเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้มาแต่เว็นครับผม หมายใกล้บ้าน ใส่แล้วก็สิกลับไปกินข้าว แล้วก็จั่งมาลุ้นกันตอนยามครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นกันว่าผู้ใดสิหมานกว่ากันมื้อนี้ ระหว่างพรานใหญ่กับพรานโอนี่ ลูกพี่กับลูกน้อง ผู้ใดสิหมานกว่ากัน ไปครับผม ลุย อ่ะ เอาทางไหนครับผม มาครับพี่ โอ้ย ฮอยเก่าเขานี่พี่น้อง หลังแรกแหกหมานครับผม หมาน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 พี่น้อง เกือบตาย หลังที่สองครับผม ใส่ไว้ข้างๆ กันเลย อ้าว เหนือกับเสือใต้มาเจอกัน หลังไหนสิกินก่อนครับพี่น้อง หมาน มา มาอีกจักสองสามหลัง หลังที่สามครับผม ไอ้ที่ใส่ขึ้นไปนำทิวนี่ครับผม พี่น้อง ใส่ให้เบิ่งสามหลัง จั่งค่อยมาลุ้นกันตอนยามมื้อแลงครับผม ขออนุญาตใส่เบ็ดให้มันแล้วก่อน มันสิค่ำก่อน ไปครับ ขออนุญาตใส่เบ็ดให้มันแล้ว ลุ้นกันมื้อแลงครับผม สวัสดีตอนค่ำๆ ครับพี่น้อง พามาเลาะยามเบ็ดครับผม ออกมาถึงหมายกะแยกย้ายกันไปคนละฝั่ง พรานโอกะไปทางพุ้นครับผม พรานวินไปอีกทางหนึ่ง พรานใหญ่ก็ดิไปทางฝั่งพี้ครับผม ไปลุ้นกันครับพี่น้อง ว่าสิมีแต้มมีตัวบ่ครับผม ลุยครับ แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับผม คันเบ็ดโกงโค้งโน่งเลย ย่างมาเห็นดินปลายุกยุกยุกบางอัน นี่ครับ พี่น้อง เห็นตัวแล้วครับผม นี่ครับนี่ โอ้ ไซส์งามๆ พี่น้อง ไซส์งามๆ ครับ ไซส์งามๆ เดี๋ยว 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 บับ โอ้ ตัวงามครับพี่น้อง ตัวงามครับผม ตัวงาม ตัวงาม นี่ โอ้ หมานแล้วครับผม แต้มแรกครับผม แต้มแรก แต้มแรก <coughs> แต้มแรกครับผม โอ้ หมานแล้วครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บก่อนครับ แต้มที่ 3 ครับผม <laughs> ปลาอีหยังเนาะนี่เนาะ โอ้ย เจอเด็กแว้นเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย กินเลิกบ่ โอ้ กินบ่เลิก ปล่อยครับผม ขออนุญาตปล่อยครับผม ตัวน้อยให้มันใหญ่ก่อน ครับพี่น้อง แต้มที่ 3 ของแท้ครับผม นี่ อุ๊ย แต้มนี้ตัวงามครับผม ตัวงาม ตัวงาม โอ้ย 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 แต้มนี้บ่ได้ปล่อยแน่นอนครับผม มา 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 ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ย ตัวงามขนาดพี่น้องเอ้ย ปลาแต่ละตัว โอเคครับผม ขออนุญาตจัดการก่อนครับผม โอ้ อุ้ย แต้มที่ 4 ครับพี่น้อง ติดๆ กันเลยครับผม โอ้ย มาแล้วครับผม มาแล้ว มาแล้ว โอ้ นี่ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับผม ใส่ป่นครับพี่น้อง โอ้ นี่ใส่ป่นครับพี่น้อง ใส่ป่น โอ้ มา อึ๊บ ใส่ป่นครับผม แจ๋วแจ๋ว ขออนุญาตจัดการก่อนครับ แต้มที่ 5 ครับผม โอ้ ใส่ป่นพี่น้อง อ้าว หลุดแล้ว โอ้ย <laughs> หลุดจ่อย แต้มที่ 5 ครับผม ใส่ป่น <laughs> โอ้ย ตัวปลาเนี่ยพี่น้อง ขออนุญาตจัดการก่อนครับ โอ้ย
ตัวนี้มันมีแผลอยู่นะ เราโดนยิงแน่นี่
ไม่รู้ มายัง สรุปผลงานรอบแรกครับพี่น้อง หมานพอสมควรอยู่ครับผม อันนี้ผลงานของพรานโอครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่แต้ม แต่ว่ามีแต่แต้มอ้วนๆ ครับ อันนี้ของพรานใหญ่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแต้มครับผม อันซุ่มตัวน้อยๆ นี่มันกินเลิกครับ เลยบ่ปล่อยมัน สรุปผลงานคืนนี้ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับผม
อ้วนขนาด
มื้อนี้ก็อาจจะได้ยามแค่รอบเดียว เพราะว่าสภาพอากาศมันก็บ่เอื้ออำนวยเนาะ แล้วก็มาติดตามเบิ่งรอบเช้าครับพี่น้อง ว่าสิหมานส่ำกันบ่ ผู้ใดสิหมานกว่ากัน ฝากติดตามครับพี่น้อง ถ้าลุ้นกันมื้อเช้าครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ นอนหลับฝันดีทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ สรุปผลงานรอบเช้าครับพี่น้อง บ่หมานครับผม ปลาหลุดเบิด เหลืออยู่ใส่ป่นสามตัวนี่ครับ มันปล่อยบ่ได้ เพราะว่ามันกลืนเบ็ด ถ้าว่าซั่นก็พรานใหญ่ก็สิปล่อยแล้วครับผม พรานโอมีธุระเล็กน้อยสิไปโรงเรียนครับผม ฟ้าวกลับบ้านก่อนแล้ว บัดตอนนี้ก็เหลือแต่พรานใหญ่ผู้เดียว เก็บเบ็ดมาแล้ว บ่รู้ว่าพรานโอสิหมานหรือบ่หมานครับผม แต่ว่าเช้านี้พรานใหญ่บ่หมานแน่นอนครับผม สามตัว แต่ก็พอกินอยู่ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ให้กำลังใจทุกคอมเมนต์ ทุกๆ กำลังใจ พรานใหญ่ พรานวิน พรานโอ ทีมงานหัวถนนฮันเตอร์ทุกคน ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่ให้การสนับสนุนมาตลอด สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าผม มาเบิ่งว่าเฮาสิไปล่าทางใด แนวใด หมานหรือบ่หมาน ขอบคุณสำหรับทุกๆ กำลังใจครับผม ขอบคุณครับ